ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านคะวันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตข่าวในเรื่องเงินกู้นะคะที่จะเพิ่มเติมมาอีก5แสนล้านบาทนะคะ มันก็มีกระแสข่าวประดังประดาเข้ามาเยอะหลายข่าวก็หลายช่องทางบางคนนะคะเขาก็เล่นข่าวอ้าวจะจ่ายเยียวยาเท่านั้นเท่านี้ 5,000 15,000 ซึ่งความจริงแล้วนะคะรัฐยังไม่ได้ออกมาแจกแจงขนาดนั้นนะ แต่ล่าสุดค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านได้มาชี้แจงแบบนี้นะคะอันนี้เป็นข่าวล่าสุดนะคะเราเลยนำข่าวจริงที่อัปเดตล่าสุดมาให้ฟังนะคะ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะท่านได้ชี้แจงการออกพระราชกำหนดกู้เงินแก้ปัญหาโควิด -19 วงเงินไม่เกิน5แสนล้านบาทนะคะ มีวัตถุประสงค์อย่างเหมาะสมชัดเจนจะดำเนินการกู้เงินอย่างระมัดระวังตามความเป็นจริงพร้อมกระตุ้นเศรษฐกิจขยายตัวเป็นบวกในปีนี้นะคะโดยพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคมจากการระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 นะคะ โดยนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านก็ชี้แจงว่าพรก.ฉบับนี้ออกมาเพื่อเตรียมการแพร่ระบาดระลอกใหม่จะสามารถช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ 1.5% จากคาดการณ์เศรษฐกิจในปี 64 นะคะ ซึ่งปีที่แล้วสภาพัฒน์คาดว่าเศรษฐกิจจะติดลบ 8% เมื่อมีมาตรการเข้ามาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจก็ทำให้ติดลบน้อยลงเหลือติดลบ 6% นะคะฉะนั้นในปีนี้ประมาณการเศรษฐกิจขยายตัวเป็นบวกโดยคำนวณจากคาดการณ์ 1.5 ถึง 2.5% จะทำให้โตเพิ่มขึ้น 1.5% ดีขึ้นกว่าคาดการณ์แน่นอนนะคะส่วนการกู้เงินจะทยอยกู้ตามความจำเป็นไม่ได้กู้มาในคราวเดียวซึ่งสำนักงานบริการหนี้สาธารณะนะคะได้ดำเนินการกู้เงินอย่างระมัดระวังอยู่แล้วดูตลาดเงินตลาดตราสารหนี้ในช่วงเวลาที่เหมาะสมและประมาณการว่าหนี้สาธารณะยังอยู่ในกรอบ 58.56% ต่อ GDP นะคะแต่ถ้าเศรษฐกิจเติบโตตัวเลขหนี้สาธารณะก็จะดีขึ้นค่ะ สำหรับพรก.กู้เงินเพิ่มเติม5แสนล้านบาทนะคะได้กำหนดใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์3แผนงานดังนี้นะคะ 1 ค่ะเพื่อแก้ไขปัญหาการระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 วงเงิน 30,000 ล้านบาทนะคะ 2 ค่ะเพื่อช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยให้แก่ประชาชนทุกสาขาอาชีพซึ่งได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 วงเงิน 3แสนล้านบาทนะคะ 3 เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 วงเงิน 170,000 ล้านบาท โดยทั้งนี้หากมีความจำเป็นสามารถปรับแผนงานการใช้จ่ายได้โดยพรก.ฉบับนี้จะเข้าไปเสริมตามแผนงานพรก.ฉบับที่ 1 ซึ่งเน้นเข้าไปดูแลในบางเรื่องเช่น SME Micro SME ผู้ประกอบการธุรกิจรายเล็กรายน้อยให้เร็วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะคือท่านแค่มาแจกแจงค่ะว่าจะใช้ส่วนไหนได้บ้างนะ แต่การเยียวยาและบอกว่าจะแจกให้คนเท่าไหร่ยังไม่มีแต่สำหรับในถ้าฟังจากมุมนี้ก็คือจะต้องมีแน่นอนถ้าเกิดได้กู้มาเพราะเขามีแบ่งไว้ให้สำหรับการเยียวยาประชาชนแล้วนะคะแต่ว่าท่านจะเยียวยาเท่าไหร่นะคะถ้า Mommy Tee News นะคะได้ข่าวมาอัปเดตนะคะจะนำข่าวจริงมาบอกทุกคนเลยนะคะยังไงไม่อยากพลาดข่าวจริงแบบนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งไว้เลยค่ะขอบคุณนะคะเนื้อหาข่าวในคลิปนี้นะคะจากเพจสำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 กรมประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ